ตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่บนบนบันไดตรงนี้ตรงนี้ขอวิดีโอหน่อยพี่เปิ้ลพี่จูนครับเหยียบเหยียบเหยียบมาตรงนี้แล้วให้วิดีโอหน่อยมาบอพี่บอบอ
เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกทีก็ได้สามเสร็จอ่ะ เดี๋ยวมันจะร้อนแล้วเนี่ย
เขาเขามีอันนี้อยู่พี่ออยเขาจะมีกิมมิคกินใจอยู่ ก็เลยต้องแบบว่ารอแป๊บนึง
เอาเลยไหม
แป๊บนะ
หนูหนู
เขารอนี่
รอนักข่าวรอนักข่าว
ฟังเปิดไมค์เลยค่ะ
ได้ไหมน่ะสายพัน
เดี๋ยวมันอันนี้ลงนะเดี๋ยวมันจะลงแป๊บนึง
เซตนี้ไหมเซตนี้ไหม
แป๊บนึงเดี๋ยวจับดีๆแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวอันนี้ให้ เออจะบอกว่าหมาน่ารัก
ได้ยินไหม
พี่วิทย์ได้ยินไหม
ใช่เต็ม
รู้จักกันเหรอ
เดี๋ยวให้ให้ทีมบริษัทมายืนอยู่ข้างๆนี้
ไม่เป็นไรพี่นันอา
อันนี้แหละ
อันนี้แถลงคดีอะไรคะเนี่ย อันนี้โดนจับหรือมามาแจ้งความหรือยังไงคะ
ไม่ทอนเงินลูกค้าไง
หม้อแม่หม้อแม่จูนลวกหลี
ไม่ทอนเงินลูกค้า
เขามาฟ้องหม้อแม่จูนอีก
มาแม่จูนอีกทีนึง
เออ
เพราะว่า
อุ่นนานเกิน
กะทิที่เข้าไปในตัวเขาเนี่ย มันไปสะสมอยู่ในตัว
เออ จะมาขอเงินคืน
ใช่
กินเยอะเกิน
พูดเล่นพูดหัวแม่
อุ้ยสาย
คือโซ่เอ้ยไม่ใช่ อะไรไม่รู้สิ
แต่เราทำเป็นเป็นเป็นของสดเป็นของเราไม่ได้แบบขายเป็นหม้อก็เป็นหม้อแต่เราทำของฝาก มันก็จะราคาสูง เพราะว่า
ทุกคนอินเสิร์ตหวาๆไปก่อนก็ได้นะ อันนี้ก็หลายคดีอยู่
อันนี้อันนี้เมียอันนี้เมียน้อย
ต้องใช้รูปเยอะ
เออ ง่วงมาก
ฮะ
หลับมาตลอดทางเลย
เขาเหมือนให้รออะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้เหมือนกัน
มาไงพี่ คนมาตลอดทาง
เดี๋ยวจูนเขาจะอยู่ตรงนู้นนะเขาไม่เข้าเขาไม่เข้ามา เพราะว่าเรื่องพวกนี้ไม่อยากให้
แล้วพี่เปิ้ลทำไงนะ
แล้วพี่เปิ้ลจะเข้ามาไหม
พี่เปิ้ลเขาไม่เข้า เรื่องพวกนี้เดี๋ยวพี่จูนจูนตะโกนอยู่ตรงนู้นนะเข้ามา
ไม่ใช่ พี่เปิ้ลน่ะจับคู่หว่า
อ๋อ
พี่เปิ้ลน่ะจับคู่หว่า
ให้บอกว่ามาแทน
เออจับคู่หว่าไปเลย
เมียน้อยเมียน้อย
ใช่ก็คือเมียน้อยอะมาฟ้อง
เออ
เอ
ก็ก็คือคดีพลิ่กไง
อ
อันนี้
ก็คือคดีพลิก
จังหวัดอะไรนะ หาดใหญ่กับนครศรี ใครรู้ไหมเนี่ย เดินเขาไปรวมอยู่ตรงนู้นหมดเลยพนักงาน ทุกคนมาอยู่กับจูน ไม่บอกทีมไปอยู่นู้นเดี๋ยวพี่เปิ้ลสัมภาษณ์ก่อน ฮะ
แต่ตรงนี้
ก็มาให้ไปอยู่รวมอยู่ตรงนู้น
อะไรกันเลยอยู่อยากอยากอยู่ แต่มันมา
แล้ว แผ่นนะ แอน
แต่อันนี้โดนคดีขโมยหม้อนะ อันนี้คือขโมยขโมยแม่จูนขโมยหม้อแม่จูนไปก่อน
ขโมยหม้อขโมยหม้อ
ขโมยหม้อหม้อที่เขาต้มอ่ะ
ใช่ถูกต้อง
ทุกวันนี้ก็เลยมีปัญหาต้มไม่ได้
อันนี้โดนอันนี้อันนี้หนักอันนี้หนักอยู่อันนี้หนักอยู่
คืออยากได้จูนทำเมียอะไรอย่างนี้เหรอ
อุ้ย อ๋อเหรอ
มายืนอยู่กันตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่เปิ้ลจะ
หมายถึงว่าใครอยากได้ทำเมียนะ
เขาก็จะเอาพี่จูนทำเมีย
คือจะตีท้ายครัวอยากได้ยายจูน
เออมาคุยกันหน่อยลูกชายหล่อมากเลยเนี่ย ก็เลยชอบทั้งหมดเลยเปิ้ล
ก็ เลยชอบ
แม่คนเดียวหรือเปล่า
ยังไม่สุก
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไม่สุกดีอายุสิบสี่เอง
รู้สึกจริงเหรอ
รออีกสองปี
มีสาวมาต้อยังพี่
ขอ ขอจับ
ขอจับ
ยังไม่มี
จริงเหรอหรือเขาไม่บอกหล่อป่านนี้
ฮะ ผมเขาเขาบ้าออกกำลังอย่างเดียวตื่นเช้ามาก็วิ่งทุกวัน
เห็นตั้งแต่ก้อนกลมๆเนาะ
เออ
ตกเย็นก็
ใครจะคิดว่าหล่อนะ
เช้ามาก็วิ่งจบนี่เดี๋ยวจะไปซ้อมมวยเนี่ย
ไปแล้วล่ะ
พี่น้อยเสียงได้ยินปะ
ชกมวยแล้ว
เสียงได้ยิน
นี่ไงมาละ
ไม่แต่หนูได้ยิน ขอโทษช่างมัน
รถไปไหนอ่ะ
พี่โลหนูขอมีหน่อยนะ
มารวมกันอยู่นู้น
นั่นแหละพ่อ กี่โมงแล้วนะ ก็คือเดี๋ยวพี่เปิ้ลสัมภาษณ์พร้อมน้องๆยังไงบอก
ไหนนะ
สัมภาษณ์เสร็จ
เราคนเดียว
ไม่ไม่ไม่อันนี้เดี๋ยวเขามาเป็นพยานอยู่ครับอ่าได้เลย
อ๋อเป็นพยานอันนี้สัมภาษณ์ไปก่อนเนาะ
เอาเลยไหมมา
เอออ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้แดดเริ่มลง
อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไอ้เป็นเทสใหม่หน่อยค่ะ
ฮัลโหล test หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับ
พี่เปิ้ลมองมองกลางๆนะ ได้ยินพวกหนู
มองตรงอืม
หนึ่งสอง
อ่ะเอารวดเนาะ
หนึ่งสองสามโอเคครับ
อ่า พร้อมไหมทุกคน
เปิ้ล
พี่เปิ้ล วันนี้มาแจ้งความ
โดนอีกแล้วเหรอพี่มันมันโดนบ่อยจังเลยอ่ะ
โดนอีกแล้วเหรอคะหม้อแม่จูน
ก็เพิ่งผ่านวันดีๆไปได้ไม่กี่วันเองนะฮะตรุษจีนแล้วก็เรื่องเฮงๆก็ เรื่องกำลังดีเลยชีวิตกำลังดีเลยนะแล้วก็หม้อแม่จูนก็กำลังจะเข้าไปขายเปิดร้านขายครั้งแรกที่สนามบินดอนเมืองโอ้โหดีใจกันได้แค่สองชั่วโมงเองเมื่อคืนนี้ปรากฏว่า พอโพสต์ไปว่าดีใจโอ้หม้อแม่จูนจะเข้าดอนเมือง พวกโทรศัพท์มาทีมงานโทรศัพท์มาบอกพี่เอ่อ ของโดนขโมย หาย เอ้าหม้อแม่จูนหม้อแม่จูนเนี่ยนะหายก็คือ มีพนักงานเนี่ยแหละเขาก็บอกว่าของหายเราก็เช็คสต็อกของหายเราก็บอกของก็คงไม่เป็นไรหรอกหม้อสองหม้อสามหม้อบอกพี่เป็นแสนฮะ
ค่ะ
คืองานนี้เป็นแสนเลยเราก็ฮะ โดนกูโดนอีกแล้วเหรอ โดนอีกแล้ว คราวที่แล้ว เพิ่งเพิ่งโดนไปปีที่แล้วเพิ่งโดนไปแล้วก็ยังไม่ได้เงินคืนเลยเนี่ยพนักงานก็ปล่อยลงน้ำไป ไปมา โดนอีกแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย อีกแล้วเหรอวะเรา เขาไม่ได้ยินข่าวเลยเหรอว่าเออ ว่าถ้าโดนนี่มันติดคุกนะอะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม
ปรากฏว่าเราก็ยังไม่รู้หรอกว่ายังไง เสร็จแล้วก็ เรื่องมันก็คือบอกว่ามี เอ่อของเนี่ยหายไปจาก คือเวลาเราไปขายของในใน ใน
ห้าง
ห้างต่างๆเนาะ
อืม
ไป หาดใหญ่เชียงใหม่ภูเก็ตสงขลาอะไรทั้งหลายแหละ ไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีของที่มาเช็คสต็อก
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าพี่ของหายเอาหายไปไหนอ่ะ ก็ไม่รู้คือคนขับรถก็บอกว่าเนี่ยของมันหาย
เขาบอกอะไรหายบ้างคะ
ก็แกงเนี่ยแหละหม้อแม่จูนไง
หม้อหมายถึงหม้อเปล่าๆอุปกรณ์
เป็นแกงเลยไม่ใช่หม้อ
เป็นแกงเลยยกไปทั้งหม้อเลย
ไม่ใช่หม้อตะหลิวเป็นทั้งสินค้าพูดง่ายๆสินค้า
อ๋อมันอะ
เราก็เอ้ยหายเหรอแล้วเท่าไหร่ โอ้โหเป็นแสนน่าจะเป็นแสนเลยพี่เราก็แบบ
อืม
เฮ้ยมันมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอมัน มันอาจจะน้อยสำหรับคนรวยนะแล้วมันพี่เปิ้ลว่าสำหรับคนทำมาหากินอย่างเรามันก็ถือว่าเยอะนะ มันก็ เราก็เลย ถามไปถามมาก็ มันสงสารเหมือนกันนะ อยากทราบไหมว่าเรื่องมันเป็นยังไง
พี่เปิ้ลเล่าหน่อยเพราะว่าดูคลุมเครือดูเหมือนใครเอาไปมันจะขโมย
แดด แล้วเราต้องบอกไมค์ไหม
ขยับมา
แดดมันไล่
มันจะหายไปได้ไงพี่ถ้างั้นน่ะ อันตราย
อะไรอ่ะ
เสียงประกอบ
หม้อไงหม้อ
เสียงหม้อ
เอาหม้อเสียงหม้อเหรอ
เขาเขาเอามาส่งแล้วเขาเอามาส่งคืนแล้ว
หรือว่าแม่จูนเอาไปคะ แม่จูนเอาหม้อไปเอง
โอเคครับ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึง
คืออ่ะ
อ่า
เอานะ
โอเค
โอเค
ดีครับ
โอเคค่ะมันหายได้ไงคะพี่เปิ้ล
คือเราพูดเหมือนกันเราทราบว่าเขาคือใครที่เอาไป
เรื่องเรื่องแบบนี้เราไม่อยากให้มันเกิดเอาตรงเลย เอ่อ ถ้าถ้าอยากรู้ว่ามันเออมันหายไปยังไงคนใครใครขับใครใครที่บอกขับรถไอ้บอมใช่ไหมบอมอ่ะ ไหนบอมมาเล่าดิบอมมาเล่า ของมันของในรถมันหายไปได้ยังไง
อันนี้คือใครคะ
อันนี้คือเป็นคนขับรถ
คนขับรถ
เอ่อแล้วก็ช่วยขายด้วย
อ่า
ของของมันหาย อะไรหาย แกง
ใช่ครับอ่าเป็นแกงครับ
เออ
คือสินค้าสินค้าของเราที่ ที่ที่เราเก็บสต็อกไว้อะครับ
ค่ะ
ครับคือซึ่งสินค้าของเราอยู่ จะจะเรียกไงอะคือคือผมมาเก็บเก็บแยกสินค้าไว้อ่าเป็นส่วนๆครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ในส่วนในส่วนที่เก็บแยกไว้อะครับซึ่ง เป็นส่วนที่เราจะเพื่ออ่านำนำไปขาย
ค่ะ
ครับสินค้าในตัวนั้นน่ะคือ เราก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจในในในมุมนั้นแล้วครับ
ค่ะค่ะ
ใช่เพราะซึ่งเราคิดว่ามันปลอดภัยแล้วอยู่บนรถ คาดว่าซึ่งตอนตอนที่อ่าเก็บแยกไว้เนี่ย พนักงานที่เป็นพนักงานอ่า ฝ่ายสต็อกเนี่ยครับ ก็คือได้ออกจากตรงนั้นไปหมดแล้ว
อ่า
ครับแล้วก็ ไม่ได้สนใจในในมุมนั้นแล้วอะครับใช่ไปไปสนใจอีกมุมหนึ่งอยู่ใช่แล้วหลังจากนั้นคือ
ค่ะ อ่า
เราไม่แน่ใจว่าอ่าของมัน ไปในรูปแบบไหนหรืออะไรยังไงประมาณเนี้ยครับ
อ่า
ก็สต็อกหายถูกไหม
ใช่ครับ
หายไปเยอะไหม
เยอะครับ เยอะ
เยอะนะ
ใช่
แล้วตรงนั้น
อันนี้ในครั้งเดียวเลยเหรอคะ
รวมๆนี้เป็นแสนนะ
เป็นแสนได้
เป็นแสน
ตรงนั้นไม่มีคนอยู่เลยเหรอคะที่จะพอจะสืบทราบถามได้ว่าแบบ
แล้วแล้ว
มันหายไปได้ยังไงหรือมันแบบมีใครเห็นอะไรไหมผิดปกติ
คือในความในความเป็นปกติคือแต่ละคนก็จะบอกไม่ไม่เห็นยังไง
ไม่ไม่เห็น
ไม่เห็น
ใช่
มันมีกล้องวงจรปิดอะไรตรงสินค้า
ไม่เห็นเห็น ซึ่งตรงนั้นสอบถามแล้วครับ
แล้ว
ถามแล้ว แล้วก็ อ่า ปรากฏว่าเขาก็แจ้งมาว่า กล้อง กล้องไม่มี บางคนก็บอกว่ากล้องเสีย อย่างเงี้ยครับ
เอ๊ะเราเราส่วนตัวเราสงสัยไหมมันหายไปได้ยังไงมันไม่ใช่อะไรที่จะหยิบจับไปได้ง่ายๆมันต้องมีการวางแผนมันต้องมีการ
สงสัยไหมก็ ก็ ใช่
มีพรรคมีพวกในการทำทำคนเดียวก็น่าจะไม่ได้ด้วย
ใช่ครับ ก็มี มี มีสงสัย แต่ในข้อสงสัยนั้น คือเราไม่ได้มีหลักฐานบ่งบอกแบบชัดเจนครับ
เออแล้ว
คือคือคือบอมอันนี้บอมเขาเป็นคนขับรถนะแล้วก็ดูแลพวกสินค้าสต็อกนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นบอมเขาจะใกล้ใกล้ชิดสินค้ามากที่สุด
อืม
ของหายไปเป็นแสนเลย
เป็นแสน เป็นแสนครับ
ต้น
จำนวนเยอะด้วย
อันนี้คือครั้งแรกไหมที่แบบมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
หลายจังหวัดปะ
คือถามว่าครั้งแรกไหม มันครั้ง มันไม่ใช่ครั้งแรกครับ ซึ่งมันมีครั้งก่อน ๆ ด้วย แต่ซึ่งครั้งก่อน ๆ อะ คือจำนวนมันไม่ได้เยอะครับ
ไม่ได้เยอะ
ใช่ มันอาจจะแบบว่า
หลายครั้งเพราะเวลาเราไปขายเราก็จะไปขายในเซ็นทรัลหาดใหญ่เซ็นทรัลนครศรีเซ็นทรัลภูเก็ตเซ็นทรัลตามห้างต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทยอยหายไปทีละนิดทีละน้อย
ครับ ใช่ครับ
ก็หลายแสน
ใช่
เอ๊ะลักษณะตู้มันเป็นลักษณะรถเป็นยังไงนะคะ
ตู้ทึบปะ
เป็นเป็นรถตู้ปกติครับ
เป็นรถตู้
รถตู้ปกติ
ใช่
หายไปไหนไม่รู้เลย
ใช่ครับ
อ้าวแล้วยังไงของก็คืออยู่ในรถตู้
ใช่ครับ
แสดงว่ามันก็คือเกิดจากจุดที่
ถ้า
drop ของที่เวลาพ่อค้าแม่ค้าเขาจะเข้าไปจอด
มารับ
ใช่
ขโมย
ลานลานจอดรถ
ครับ
ตามไปทุกที่เลยเหรอ
ซึ่งมัน มัน มัน มันไม่ได้มีปัญหากับฝั่งร้านเราร้านเดียว ร้านอื่นก็อาจจะเจอแบบเรา แต่ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะไป
รถมันล็อกไม่ได้เหรอคะหรือยังไง
คือใน ในจุด ๆ นั้นน่ะครับ คือความบกพร่องของแต่ละคนมันมีครับ แล้วซึ่งในส่วนของผมอะ คือตอนนั้นน่ะ ในร่วม ใน ใน ในส่วนของงานด้วย ในส่วนของลูกค้าด้วย เราก็ต้องเลือกฝั่งลูกค้าก่อน
ไปดูลูกค้าก่อนอย่างเงี้ยเหรอ่
ใช
แล้วลูกค้าตอนนั้นที่ต้องไปเลยด่วนจีเลยเพราะอะไรอะคะเราต้องไปดูอะไร
ของไม่พอครับ
ของไม่พอก็เลยต้องรีบไปพุ่งไปตรงนู้นก่อนแล้วก็ทิ้งหม้อไว้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วที่หายหลายครั้งเรามีเช็กเรามีเช็คว่าใครเอาไปหรือมันจะเกิดอะไรขึ้นยังไง
คือใน ในกรณีที่หายอะครับ ก็มีการ recheck ก่อนประมาณ รอบถึงสอง รอบครับ หลังจากนั้นเราก็จะไล่ตั้งแต่ต้นขั้วลงมาถึงข้างล่างครับ ใช่ แล้วก็จะไปจับจุดต้น ต้นที่ ต้นทางที่ส่งมา
จริงๆหลายเอ่อหลายครั้งแล้วเราเราทราบไหมว่ามันเป็นหรือมันจะสงสัยใครกันหรืออะไรยังไงไหมอะไร
มันน่าสงสัยใคร
ถามว่าถ้าน่าสงสัย
ที่สุด
ถ้าน่าสงสัย ใช่ไหมครับ ถ้าในส่วนของผม
ค่ะ
ผมก็จะคิดว่าเป็น อาจจะเป็นคนแถวนั้น หรืออาจจะเป็น อ่า คนที่รู้ว่าเรามีความเคลื่อนไหวยังไงตั้งแต่วันแรก
คิดว่าเป็นคนใกล้ตัวเราไหมครับเพราะว่าตามเราไปเกือบทุกจังหวัดเลยแบบเนี้ย
เพราะมันหลายที่อะ
อดีตอะไรอย่างเงี้ยอดีตอดีตที่เคยทำงานกับรถวิ่งแล้วรู้ว่ารถตู้จะต้องไปจอดตรงไหน drop ของรถยังไงวิธีการ
เพราะเหมือนเขารู้ความเคลื่อนไหวอะมันต้องเป็นคนในหรือเปล่า
บอมก็เพิ่งมาทำได้กี่เดือน
ผมไม่แน่ใจ ผม ผม ผมมาทำได้ประมาณ หก
หกเดือน
ใช่
แล้วก่อนหน้านั้นมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับพี่เปิ้ล
อ๋อ
ไม่มี
เราสงสัยคนในหรือยังไงไหมครับ
ถ้าในสำหรับตัวผม ผมไม่ได้สงสัยคนไหน ผมจะสงสัยเป็นจำพวกที่แบบว่า ถ้า ถ้าใน ในส่วนของผมเอง ผมจะสงสัยเป็นเกี่ยวกับพวกแบบ พวกที่ดูแล อ่า ในยามกลางคืน อย่างเงี้ยครับ หรือว่าพวกที่ อ่า รู้ความเคลื่อนไหวในตอนช่วงเช้าที่เราเข้า หรือว่าจะเป็นเวลาที่เราเอา เอาของขึ้น อ่า หน้าบูท
เขาเขายกไปทั้งหมดกี่ชิ้น
โอ้โหเป็นแสนนี่ก็
มันน่าจะกี่ชิ้นนะคะพี่เปิ้ล
เป็นแสนนี่ก็น่าจะ
มากี่ถุงได้ครับ
หลัก
กี่หม้ออะไร
สองสองห้าสิบน่าจะประมาณสองร้อยสามร้อย
ฮะ
สองสามร้อยหม้อเป็นหลายร้อยหม้อ
สองสามร้อยหม้อมันต้องใช้เวลาขนนะคะถ้าสองสามร้อยหม้อ
หลายร้อยหม้อ แล้วไม่รู้และไม่รู้กี่แสนด้วยนะ
อย่างพี่เปิ้ลแพ็คไม่ใช่แพ็คแพ็คใส่ใส่ซีลแล้วก็ใส่ในถุงโฟมป่ะ
แล้วเวลานั้นเขาไปอยู่ไหน
ไปไปดูลูกค้าลูกค้าทำ
ไม่รู้มันคือหายไปแบบ
คือใช่ไหมสต็อก
มัน มัน มันจะเป็นประมาณนั้น แต่คือการ
เออ
การที่สินค้าถึงเราแล้วนะครับ เราจะต้องทำการแกะ
อ่า
แกะเข้ามา
อืม
แล้วบอมไม่สงสัยใครเลยอ่ะ
ตัวผมเอง ผม ผม คือผม ผมไม่ได้แบบว่าไอ้นี่กับใครด้วย ประมาณว่าผมไม่ได้แบบว่า
อ่ะ
ไม่ได้สงสัยใคร แล้วก็ไม่ได้ มันมี ข มันมีข้อสงสัยอะครับ แต่ซึ่งเรา เราไม่ได้ไป
มีหลักฐานอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ พุ่งประเด็นไปหาเขาเลย ประมาณเนี้ย
เอางี้จุดนั้นมันมันเงียบสงัดมันแบบมันมันไม่มันยังไงบ้างอะ
มันเป็นช่วงเวลาครับ แล้วแต่เวลา ถ้าเป็นเวลา มันจะเป็นช่วงเวลาอะครับ ระ ระ ระหว่างคนเดินเงียบ
อ่า
กับไม่มีคนเฝ้าเลย
ตอนนั้นกี่ทุ่มอะตอนนั้นกี่โมง
คือหลายครั้งอะเนาะ
มันหลายครั้งอะครับ ใช่ มันหลายครั้ง มันช่วงเวลาเราจะกำหนดไม่ได้เลยเพราะว่าเรา
แสดงว่าเขาสามารถขโมยได้หลายรอบมาก
ใช่ครับ เพราะว่าสินค้าของแต่ละคนอะครับถ้าถึงเวลา
ขโมยได้หลาย ช่วงเวลาด้วย
ถึงเวลาทุกคนจะไม่ได้อยู่ตรงจุดดร็อปครับ
อืม
พ่อค้าแม่ค้าทุกคนจะไม่ได้อยู่จุดดร็อป
คือใน คือในรถในขนส่งมีเราคนเดียวเลย
ขนส่ง อา ใช่ครับ ที่ ถ้าในทีมจะเป็นผม
อุ๊ยแต่มันต้องใช้เวลาในการขนค่อนข้างนานแสดงว่าตัวเราก็ไม่ได้อยู่กับรถเป็นเวลานานเช่นกัน
ขนไง
เพราะว่าถ้าผมขึ้นหน้าบูททีก็จะอยู่หน้าบูทประมาณ ของเกือบหมดอะครับ ถ้าหน้าบูทเหลืออย่างละ สาม อย่างละ สอง งี้ก็ผมถึงจะลง อย่างเงี้ย
อืม เพื่อหลังจากนี้มันต้องมีเพิ่มคนเพื่อดู
เขา
ทำบ่อยแหละจริงๆแล้วคือน่าจะหายบ่อยแบบนี้บ่อย
รถไม่มี
บอมบอมไม่ไม่รู้จริงเลย
ใช่
อ่ะแอนแอนแอน
รถไม่มีกล้องอะไรเลยเหรอคะ
ขอนี่อันนี้เป็นเป็นใบโอนเงินเนาะ
ค่ะ
โอนให้อันนี้ชื่อชื่อใคร
ชื่อผมครับ แต่อันนี้ผม ผม ผมผม
นี่คือคือใบใบสินค้านะ
ใช่ อันนี้ อันนี้ผม ผมยืนยันได้ครับว่าเกิดจากอะไรครับ
ของอ่า อ่า
อ่า ไอ้ตัวนี้นะครับ พี่ที่
เจ็ดเจ็ดหมื่นบาทเลยนะ
อ่า พี่ที่
ทั้งหมดเจ็ดหมื่นบาท
พี่ พี่ พี่ที่ไอ้เนี่ยครับเขาติดต่อเข้ามา
เป็นชื่อบอมหมด
ใช่ครับ
อืม
พี่เขาติดต่อเข้ามาหาผม
อืม
ซึ่งเงินตัวเนี้ยผมก็มีหลักฐานที่ว่าผม อ่า อ่า ทำการจำแนกให้กับเขาด้วย ความหมายคือพี่เขามาซื้อที่ผม
แล้ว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 
ใช่ไหมครับแต่ผมไม่ได้เอาจากที่ที่เขามานะครับ
อืม
คือผมอะเอาเงินไปให้กับทางหน้าบูท ใช่
เอาเงินให้ทางหน้าบูธป่ะ
ใช่ คือไอ้ตัวเนี้ย พี่เขาเหมือนกับว่าพี่เขาไม่ได้เอาเงินมาให้ทางผมเลย
แล้วทำไมเขาถึง แล้วทำไมทำไมให้เขาโอนเข้าหาเข้าเข้าบอล
แล้ว ผมอะมีหลักฐาน ผมบอกว่า ผมอะ
ทำไมไม่ให้เขาโอนเข้าบริษัท
คืออย่างงี้ครับ
เพราะกฎของเราคือโอนเงินเข้าเข้าบริษัททั้งนั้น
ครับ
เท่านั้นใครใครก็ตามมันเหมือนมิจฉาชีพที่พี่ประกาศไปในสื่อบ่อยๆว่าให้โอนเข้าบริษัทมาดามอร่อยเท่านั้นถ้าโอนเข้าชื่อคนอื่นคนนั้นคือมิจฉาชีพ
คือ ครับ ครับ แล้วเดี๋ยวผมอธิบายนิด
ทำไม
นิดหนึ่งครับผม
ทำบอลไม่รู้เรื่องนี้เหรอ
ผมแจ้งเขาไปแล้วด้วยว่า ไม่สามารถโอนเงินให้ผมได้ เคสนี้นะครับ
แล้วทำไมทำไมถึงโอนเจ็ดหมื่นเลยนะ
แล้วเขาบอกว่า แล้วเขาบอกว่า "พี่ฝากหน่อย" แต่ตรงเคสเนี้ยผมก็มีหลักฐานที่ว่า ผมเอาเงินไปให้หน้าบูทครับ
อืม ให้หน้าบูธหรือเปล่าไม่มีไม่มีไม่มีเงินเข้าบริษัท
อืม
เอางี้เอางี้
ครับ
เอางี้คือพี่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะอันนี้เรายังไม่ยังไม่ยังไม่ไม่ไม่กล่าวหานะว่าบอมเป็นเป็นคนทำเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะให้บอมไปคุยกับพี่ตำรวจเอาละกัน
ครับ ได้ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้มันก็เป็นคดีอาญาเพราะว่ามันคือลักทรัพย์ของบริษัทของเจ้าของบริษัทเพราะฉะนั้นเนี่ยคือบอมคือคืออย่างนี้คือบอมบอมต้องเข้าใจก่อนว่าบริษัทเราเรารักพนักงานทุกคนโบนัสก็ให้เงินเดือนให้เงินพิเศษให้ค่าล่วงเวลาทุกอย่างเราให้เราดูแลทุกคนอาหารการกินเราดูแลหมด
ผมผมคุยกับเขา ครับ นี่ครับ ผมมีหลักฐานนี่ครับว่า ผมบอกกับ ผมแจ้งเขาด้วยครับว่า ไม่สามารถโอนให้ผมได้นะ
คืออย่างนี้แล้วเดี๋ยวเอางี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอาไปให้ตำรวจก็ดู
ครับ ได้ครับ
ถ้าเกิดตรงนี้ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่มีปัญหาเราก็จะสืบหาคนที่เอาเงินนั้นต่อไปนะ
ได้ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้บอลยังไม่ใช่เพียงแต่แค่เงินที่โอนเนี่ยเจ็ดหมื่นไปเป็นชื่อบอล
ครับ
บอมซึ่งเราไม่มีนโยบายที่จะให้โอนใครทั้งสิ้น
ครับ
นะพวกเรารักรักบอมนะเว้ยเราดูแลบอมมาตลอดพวกพี่ดีกับบอมมาก
ครับ ผมผมอะผมคิดไว้แล้วว่า มันจะต้องมีปัญหา
เออ
ผมเลยไม่ลบแชตเขา เพราะว่าผมอะวันที่ผม
เออ
วันที่ผมบอกเขาไปอะ
แล้วยังมียังมีอีกนะ
ไม่มีครับ มีพี่คนนี้คน
ไม่
มีพี่คนนี้ครับที่เขาเขาฝากผมมา
อ่ะ เออ
แล้วผมก็เอาเงินตัวเนี้ยไปให้กับทาง
อืม แล้วเดี๋ยว
ทางหน้าบูทด้วย
แล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่องหักหัวคิวพนักงานด้วยกันอะไรอีกนะเยอะแยะไปหมดไปเดี๋ยวบอมไป
ใช่ครับ
เอ่อ
ไปให้
ขอขอถามความรู้สึกนิดนึงตอนเนี้ยให้ยืนยันความรู้สึกตัวเองหน่อยมั่นใจ
มั่นใจ
ร้อยเปอร์เซ็นต์มั่นใจแค่ไหน
มั่นใจ ผมมั่นใจครับ เพราะว่าผมอะคุยกับเขาแล้ว ผมบอกว่า ผมอะไม่สามารถ อ่า โอนเงินให้ผมได้นะเขาก็แจ้งแล้วครับว่า
อ่า
พี่ฝากหน่อย อันนี้เรื่องแรกครับ
อืม
ใช่ แล้วผมก็เลยบอก
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวไปดู
แล้วเขาแล้วโอนกลับให้พี่เปิ้ลให้ให้บริษัทหรือยัง
คือในวันนั้นน่ะมันมีทั้งเงินสดด้วย
พอเงินที่เขาโอนเข้าบัญชีอะ
มันมีทั้งเงินสดที่เขาฝากมาให้นะครับ แล้วก็อ่าเป็นเป็น
แล้วโอนเข้าบริษัทหรือยัง
ผมเอาเงินสดให้กับทางบริษัทด้วยครับเพราะว่าวันนั้นน่ะ
แล้วเงิน เงินที่โอน
ผมไป มันจะมีบิลออกมาให้เรา เวลาเอา เอาของ อย่างเงี้ยครับ ผมก็จะให้เด็ก อ่า ที่อยู่ข้างหน้าอะครับทำบิลมาให้
มันตั้งแต่เดือนธันวาแล้วนะ
ใช่ครับ แล้วเขาก็พรินต์บิลมาให้เรา
ตั้งแต่เดือนธันวา
แล้วเงินก้อนนี้โอนกลับไปบริษัทหรือยัง
ใช่ครับ
โอนไปแล้วเหรอคะโอนกลับไปแล้วเหรอคะ
ไหนเดี๋ยว
อ่า ไม่ ไม่ ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าเงิน
ไม่เอางี้
เงินที่
เอาอย่างนี้
ครับ
เอ่อบอมอาจจะไม่ได้เป็นคนทำนะเดี๋ยวไปให้ความที่ตำรวจก็แล้วกันเ
ค่ะ
ได้ครับ
พียงแต่พี่สงสัยแค่ เรารู้อยู่แล้วว่าห้ามโอน ในชื่อพนักงานเพราะคนล่าสุด
ครับ
ที่เพิ่งออกไปจากบริษัทก็ทำวิธีนี้
ครับ ได้ครับ อันนี้ผมผมก็กล้าโทรหาเขาด้วย
เข้าใจป่ะ
เพราะว่า
ทำวิธีนี้เพราะพี่
ผมก็ยืนยันกับเขาได้
มันเป็นกฎของบริษัทเลยว่าห้ามโอนแล้วคราวที่แล้วโอนก็โดนแบบนี้แล้วทุกวันนี้ ก็ยังไม่ใช้เงินคืนพี่เลยแล้วก็โทรมาขอบคุณพี่เปิ้ลกับจูนตลอด
อืม
ว่าเมตตาเขาไม่เคยทวง
ได้ครับ
แต่เราไปแสดงความบริสุทธิ์ใจให้กับตำรวจเขาถ้ามันไม่ใช่นะ
ผมขอผมขอ ได้ครับ ได้ครับ ครับ
ก็ไปอธิบายว่าทำไมถึงโอนชื่อนี้
ได้ครับ แล้วผมก็กล้า
นะ
กล้าโทรหาเขาด้วย ผมก็บอกเขาว่า
แต่แต่ถ้ามันใช่
ผมแจ้งกับเขาแล้วด้วยว่าผมอะ
ถ้าแต่ถ้ามันใช่
ครับ
ถ้ามันใช่เอ่อ เราก็ต้อง รับ
ครับ
กรรม
ครับ
เนาะ
ได้ครับ
บริษัทดีกับบอมเปล่า
ดีครับ
เออ เนาะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วพี่เปิ้ลออกมาให้ข้อมูล
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาให้ตำรวจเขาสรุปเพราะต้องให้เขาแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ให้ตำรวจ
อ่า
ตัดสินด้วยว่าให้เขาเขาให้ตำรวจดูด้วยว่าอันเนี้ย มัน
เป็นหลักฐานได้มากน้อยขนาดไหน
อ่ะงั้นงั้นขอขอเบื้องต้นเมื่อกี้น้องบอกโอนคืนให้บริษัทแล้ว
ไม่มีสลิป
มันมันมีเงินเข้าบริษัทหรือยังคะในส่วนนั้น
นี่ไงเนี่ย
ก็เขาเพิ่งบอกไม่มี
ไม่มีไง ไม่มี
อืม
นี่ไงทางทีมบอกไม่มีเอางี้ไปให้ตำรวจเขาดู
ได้ครับ
เพราะตรงนี้เออเราไม่โทษน้องเขาตอนนี้เอาแค่หลักฐานที่มีตรงนี้อยู่
ให้ไปพิสูจน์ก่อน
การตัดสินก็คือต้องไปให้ทางพิสูจน์ให้ตำรวจเขาอยู่ในขั้นตอนของการดูซึ่งบอมอาจจะไม่ผิดก็ได้แต่ถ้าบอมผิดบอมมันคือคดีอาญา
อ่า
ครับ
นะบอม
ครับ
โอเค ไม่น่าเลย
ได้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปได้เลยครับ
อุตส่าห์บอกทุกคนบอกบอมแม่งน่ารัก ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไปไปเดี๋ยวขอตัวก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ลงมาเนาะ
เดี๋ยวมาถามอีกรอบนะคะพี่เปิ้ล
เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมาก่อน เอ๊ะเอาอันนี้ไป
เฮ้ยเราต้องเหยียบเราต้องเหยียบรอไหมเพราะว่ามันแดดมาแล้วมัน